แปรงทาสีป้ายบนอากาศ สีก็ไม่ติดบนอากาศฉันใด ถ้าวันนี้ใครที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถ้าเราไม่ผิดจริง และเราไม่ได้เอาใจเข้าไปรับ ทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดจริง แต่หลายคนเมื่อเอาใจเข้าไปรับ ก็เก็บเรื่องนั้นเอามาคิด และสุดท้าย ความวิปริตก็เกิดขึ้นกับใจ เหมือนกับการทาสีไปในที่ใดๆ ก็ป้ายสีติดได้ทุกที่แม้บนอากาศ วันนี้ถ้าหากว่าเราบริสุทธิ์ใจพอ ใครที่กำลังถูกใส่ร้ายใส่ความถูกป้ายสี ถ้าเราไม่เอาตัวเข้าไปรับ ยังไงเสียเราก็ไม่ผิด เราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะว่าเมื่อเราไม่ได้ผิด ป้ายยังไงก็ไม่ถูก หรือถ้าเราไม่ผิดจริงๆ ก็ไม่ต้องเอาใจเข้าไปรับ เมื่อเอาใจเข้าไปรับ ก็รู้สึกเป็นทุกข์ใจว่าทำไมต้องป้ายสีเรา ใจก็เป็นทุกข์ทั้งๆที่เราไม่ผิด เห็นแปรงทาสีวันนี้ขอเป็นข้อคิดเตือนใจ ว่าถ้าใครกำลังถูกป้ายสี ป้ายบนอากาศสีไม่ติดชั้นใด คนดีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์กับการป้ายสีของใครๆเลย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ